ขยันแท้ด้วยนี่
มันเอา
อ้าวมาเบิ่งครับผมพี่น้องนี่
นี่คอคอนี่ก็บ่ยางเลย
เอาไม้ไปเผาถ่าน
คอยางบ่ได้
คนสู้ชีวิต นี่เห็นบ่ครับ อย่าไปอยู่ซื่อๆชีวิต ต้องขยันทำมาหากิน
แม่นเขาก็ยังเฮ็ดได้
กินซุมือก็ต้องหาเงินได้ซุมือเนาะ
แม่นหกสิบกว่ายังเฮ็ดงานได้
มันต้องเป็นอย่างสั้นเด้
หกสิบกว่ายังหาเงินได้ทวนๆอยู่เด้อ
เออ อันนี้ป้าอายุเท่าไหร่ก็หกสิบ
หกสิบปีนี่หกสิบสอง
หกสิบสองแล้ว
ป้าที่หก
ป้าด
ปีนี่หกสิบห้าหกสิบหกกว่าที่
บ่
เออ
โอ้คือคักเถอะขยันขยันขยัน
งั้นเฮ็ดเฮ็ดอยู่ที่
ทำมาหากิน
เอาทั้งหันเลยค่ะ
นี่ป้าเอาฟืนไปให้ยังนี่
เอาไปไว้ที่เฮ็ดลงรถลงมา
ให้ลงรถหรือว่าเอาไปเผาถ่าน
เอาทางน้ำเฮ็ดลงรถน้ำ
โอ้มันมีประโยชน์ตัวนี้เนาะ
เอาไป
ประโยชน์หลาย ไม่นี่ นี่ครับพี่น้องมาเบิง เก็บเอานี่แหละครับผม เศษเขา ตัดยูคาลิปตัสเอาไปขายแล้วก็ เหลือ
เออไม่ไม่
เต็มเลยครับผม ชาวบ้านแถวนี้ก็ ออกมาเอา เศษไม่เหลือจากการตัดยูคาเอาไปขาย นี่ครับ
อย่าไปเฮ็ดงาน
นี่ก็ ป้าเลิศมาเอาไปหลายเที่ยวแล้ว เอาไปเฮ็ดประโยชน์ เผาถ่านเฮ็ดโล่งรถ
เฮ็ดทานได้เบิด
เอาไปเฮ็ดฟืนหุงข้าว สบายสบายของฟรี
<laughs> ปุ๋ย
ของฟรีเนาะ
บ่ได้ปลูกปุ๋ยบ่ได้ใส่
เออ
คนมาซอย
อ้าว ของฟรีเนาะผู้ใดบ่อยากได้แม่นบ่ป้า
แม่นแล้วปุ๋ยก็บ่ได้ใส่
เออ
แถมเขาก็เก็บได้บักหาหกถัง
ผู้ใด
ทอดบ่ได้ไถเนาะเท่าบ่ได้ไถบ่ได้ใส่ปุ๋ยยังได้หาหกถัง
เออ เออ
ยาวปานใด
เอาปันใดอ่ะโอ้โห เอาสำใดเนาะ นี่ก็ของฟรี นี่ก็ได้โอ้โหเอาไปเผาถ่านมันก็ได้หลายบาทได้แม่นมาป่าน
โอ้ยได้นะก็ตอบว่าสองร้อยห้าสิบ
กระสอบละเท่าใดก็
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบกระสอบปุ๋ย สี่สิบกิโลน่ะนะ บาท เป็นตาเอาไปเผาถ่านขายแท้
เอามึงเขาขายโลกทีนี้มาทานเหมือนนี้เหมือนนี้เขาก็มาเอา
เนาะ เออแม่นบ่
สองร้อย นี่เพียงนี้
โอ้ ขยันอยู่ที่ไหนก็บ่อดตายแม่นบ่
ก็
โอ้
ผ่านไม่ใช่กระต่าย
ขี้ข้านอยู่ที่ไหนก็ตายบ่
ยันอยู่ไม่ได้
ไปให้ผมดันซอย
ถ้าต้องดันซอย
ไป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 โอ้คือใส่ง่ายเถอะวะ
มันใช้งานที่ถัก
ใส่ง่ายเนาะโอ้ยไม่ต้องซอยดอกกระสันไป
เออ บ่ต้องซอยหัว
โอ้ทางดีขนาด
นั่นซอยดันขึ้นมาเนี่ย
ทางดีขนาดบ้านนี้กันโอ้มาขนเอาหลายๆเที่ยวเด้อ
เออ เออมือนึงเอาหลายเกี่ยวแล้วเนาะ
เอาหลายๆเที่ยว
เออบักลาซอยขึ้นถนนอยู่อย่างเดียว
เออเดี๋ยวซอยคน
เดี๋ยวมาไป
ขึ้นซอย
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
ดันขึ้นถนน
เดี๋ยวกลับไปออกที่มา
ปาโท ได้งามปานนี้ตัวนี้ไหม นั่น เออ เอาโอ้นี่ ทางนี้มันสั่นบ่ ครับ รถเข็น
หัวมันสั่น
รถเข็นทำเอง
เออ
อ่า สวยงาม สิมาเอาอีกวันนี่
มาแล้วเนาะ
ว่าโอ้มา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 เดี๋ยวผมผมว่าจะเอาจากเฉียวอยู่
เอาไปไว้ มาเอาเด้อเดี๋ยวบอกมา
เอาจากเฉียวไปหาเผาทานเล่นๆไป
เออ
ทานยูคาลิปตัส
อันนี้นะอันนี้
กะ กะกะดีคือกันเด้อ
อันนี้มันหนักหลังเลย
ฮะ
เรียนเรียนไป
เด้
มันหนักหลัง
โอ้
เรียนไปหน่อย
แค่นี้กับเผาทานได้สองสามกระสอบได้นี่เนาะ
เออ
สองสามกระสอบก็ได้หลายบาทอยู่ได้นี่
อันนี้
โอ้โหนี่ครับผม
อันนี้ หาลอยบ่เอากระไดตัว
แปรรูปแปรรูป แปรรูปให้เป็นทานปุ๊บได้เป็นเงินเลย
เออ เออ
โอ้
หาลอยบ่เอากระได
หาเงินบ่ยากตัวนี่
อ๋อ
เนาะ
มันบ่อยาก
คนขยันนี่มันหาเงินบ่ยากเลยนะป้าเนาะ
อันนี้เขาอีไม้กับเขาแต่พันกว่าบาท
ว้าว
มาจากบ้านแม่ไหม ได้หาหกกระสอบ้
โอ ขึ้นได้หลายเลย
ได้หกกระสอบได้พันกว่า
บ่ อู้
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะมันหนักข้างหลัง
สุดยอดเลยว่ะ ป้าเผาทานเป็นอยู่บน
อันนี้เนาะ
ฮะ
เวลาจะไปเผาเตาเผาดิน
เผาดินบ่
เผาดินนะ
มันจังได้หลายบ่ติ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าเป็นยังไง
มันหนักมันหนัก มันหนักหลัง มันหนักหลังเลย
อ่ะ ผู้เฒ่าเนาะ สู้ชีวิตครับพี่น้องเอ้ย
เออ เออให้มันหนัก
ชีวิตก็ต้องสู้
เออเออ
บ่สู้ก็บ่ได้กินซุมื้อเนาะ
แม่
อืม
บ่สู้เฮาก็บ่ได้กิน
อืม
เฮาสู้
ไป
เฮาสู้ชีวิตไม่สิได้กิน
แม่น
เดี๋ยวขึ้นถนนเราเห็นลองลอง
เออ
เมื่อวานนี้ยังได้ไปต้นใหญ่ๆต้นเมื่อวานเอาไปต้นใหญ่ๆ
บ่
เออ
คนสู้ชีวิต
มันมีเอาต้นหน่อยทุกมื้อเอาต้นใหญ่ๆอย่างนั้น
อ่า
อืม
โอ้ยเนาะ
กองอะไร
กองไว้ให้
กองไว้ให้เขาทานก็เลยบอก
มีผู้ใดมาเอาในแล้วนี่
ไปมาก็ยายคุณก็ยายหน่อย
สองคนสามคนนี่นะ
อีมาเอออีมาเขาเอาหมู่บ้านเขาพอแล้ว
เศร้าเอาแล้วบ่
เขาแล้ว
ไม่
อีหน่อยเขาก็พอแล้ว
คือเอาไปเผาถ่าน
เดี๋ยวเขาก็ยายคุณนี่ละสิเอา
โอเคนะป้านะเดี๋ยวผมมาเอานะ
อืม
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ